สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ เว้าเรื่องนะครับขงเบ้งนะครับขงเบ้งมานี่นะครับ อ้ายทรายนะครับเสี่ยอาร์ตนะครับลูกพี่นะครับส่งคลิปมานะครับตะเสาเลยนะครับหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่งส่งคลิปมาเอ้าเป็นหยังอีกเนาะขงเบ้ง บักขงเบ้งเจ็บตีนเจ็บหยังบ่นะครับตกใจนะครับเพราะว่าไก่กำลังหาคู่ นะครับไก่กำลังหาคู่ตีแพงนะครับไก่กำลังหาคู่ตีตี เงินแพงนะครับเงินแขนเงินเอ็มนะครับพอที่นี่ลูกพี่ส่งคลิปมาแต่เช้านะครับ ส่งคลิป เปิดปีขึ้นให้เบิ่งนะครับขงเบ้งหลุดนะครับ หลุดทายนะครับขงเบ้งหลุดทายเส้นหนึ่งนะครับเป็นเส้นที่เส้นที่สี่นะครับประมาณเส้นที่สี่ นะครับเป็นปีกข้างข้างซ้ายนะครับโอ้เสียดายแฮงนะครับตอนนี้หลุดทายนะครับขงเบ้ง ก็ ก็คงต้อง ยอมรับนะครับเพราะว่าไก่มันก็ อายุสิบสองเดือนนะครับสิบสองเดือนสิบสามเดือนแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนขนทายขนเพราะว่าช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเขาฤดูฝนนะครับ ไก่ก็จะทายขนทายหยังเป็นส่วนมากนะครับเพราะว่าสัตว์ปีกสัญชาตญาณของสัตว์ปีกนี่จะ ทายขนสนาฝนนะครับเป็นส่วนมากนะครับ แต่เอาว่าเสียใจหลายนะครับขงเบ้งบ่ได้ชนแล้วนะครับบ่ได้ชนแล้วนะครับบานี้ก็เลยนะครับเสี่ยอาร์ตก็เลยจะฝากผสม นะครับจะเลยก็เลยจะฝากผสมขงเบ้งนะครับช่วงที่ล่อน้ำปีกน้ำขนเต็มนะครับฝากผสมขงเบ้งนะครับ คอกละนะครับคอกละ เจ็ดพันห้า นะครับมัดจำก่อน สองพัน นะครับ ก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ขงเบ้งนะครับตอนนี้รับฝากผสมแค่ ยี่สิบแม่เท่านั้นนะครับยี่สิบแม่เท่านั้นท่านใดอยากได้ไก่ปลาก๋อยแข่งโซโล่นะครับแล้วก็ตีเขา บ่แม่นตีโซโล่แบบผิวเผินนะครับเป็นไก่ตีเขาฟักลงหลังนะครับตีไก่อยู่ไว้นะครับเป็นปลาก๋อยตีตีไก่อยู่ไว้ นะครับ สามไฟนะครับสามไฟ บ่เกินอันสองนะครับ สามไฟบ่เกินอันสองไฟแรกนะครับ เตะ พม่าตัวเก่งกะ แบกแบกเขาอยู่ประมาณสองขีดนะครับกะ ตีแพ้ อันกับสิบเก้านาทีนะครับเปิดหัวไฟแรกของขงเบ้งเลยนะครับส่วนไฟที่สองกะ อันกับหานาทีนะครับเตะสนามมาตรฐานทั้งเบิดนะครับไฟที่สามนะครับตีอันเดียวนะครับเตะเงินแขนนะครับ ไปกับสอง สองแสนสองนะครับ กะตีเอาอันเดียวแพ้เลยนะครับท่านใดที่มักปลาก๋อยแข็งดีๆนะครับตีไกลอยู่ไว้แบบนี้นะครับรีบเลยนะครับรีบเอาไปฝากผสมเลยนะครับ ขนาดผมนะครับก็ยังต้องเอาไปเลยนะครับผมก็ยังเอาแม่เบอร์หนึ่งของผมไปคือกัน นะครับเป็นดำลือลั่นอัศวินดำนะครับไปใส่ขงเบ้งนะครับอยากได้สายพันธุ์มาไว้ ท่านใดมีสายพันธุ์ขงเบ้งนี่ผมบอกเลยว่า อนาคตดีเลยนะครับ ซ้ำมีทองในกำมือเลยนะครับเพราะว่าขงเบ้งมันจ่ายลูกออกมาตอนนี้ใหญ่สุดสามเดือนสามเดือนจะเข้าสี่เดือนงามแห้งนะครับงามแห้งมันจ่ายทอดถ่ายถ่ายทอดพันธุกรรมออกมานี่คือพอมันเลยนะครับคือขงเบ้งเลยนะครับงามครับนะครับท่านใดอยากฝากผสมนะครับติดต่อเสี่ยอาร์ตได้เลยนะครับ โอเค นะครับฝากติดตามนำนะครับเจ้าขงเบ้งนะครับสวัสดีครับ